ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฮ้ย เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานโอ้ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการยิ้มสู้สารคดีเสริมสร้างรอยยิ้มเพิ่มความดีให้กับสังคมค่ะ วันนี้น้องอาจารย์วิริยะและคุณมณีนามสิริพงษ์พันธ์แห่งมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลาย
เราฝ่ากันมาเป็นพันโค้งมาที่นี่เพื่ออะไรคะ
ครับเพื่อมาพบ
ต้องหลบสิ่ง
ชายผู้หนึ่งแม้
ค่ะ
กีดขวาง
เกษียณแล้วก็ยังอุทิศชีวิตเพื่อเด็กพิการนะครับ
ค่ะ
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใ
ชายท่านนั้นก็คืออาจารย์อุดมชัยมงคลครับ
สวัสดีค่ะ
จ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เห็นบอกว่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองก็มีผู้พิการหลายคนด้วย มีเคสไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
วันนี้จะพาไปเยี่ยมบ้านเด็กพิการชื่อชาตรีฮะ
ค่ะ
ที่บ้านแม่ละนาอำเภอปางมะผ้าครับ
โอ้
เชิญครับ
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ย้อมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามมารมาพาลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจน ห รือมี รายได้ดีคงมี หวังอยู่ ยามประมาณมาพานลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านของน้องชาตรีคำแปงแล้วนะคะ ผู้พิการในอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งอาจารย์อุดมแล้วก็อาจารย์วิริยะนะคะ มาเยี่ยมน้องชาตรีกันที่นี่ค่ะ
ได้ครับ
ไม่ที่นี่มันจะลำบากไหม
อ๋อที่นี่ไม่ได้เลยครับวีลแชร์ใช้ไม่
อ่า
เพราะว่าพื้นขรุขระอะนะ
ได้เลยครับ ฮะ
อืมเพราะว่าพื้นมันขรุขระมากก็เลยต้องใช้มือ
ใช้ไม่ได้ ฮะ ไม่ใช้มือฮะ มือแล้วเขาจะมีกางเกงหนาๆเพื่อที่จะ
อ๋อ อ๋อเพื่อที่จะช่วยกระเถิบก้นได้
ช่วยกระเถิบ
อันนี้ต้องเย็บเย็บขอบกางเกงไหมให้ปิดไหมไม่ได้เย็บใช่ป่ะ
การที่จะเป็นกางเกงหนาๆเนี่ยมันเป็นแบบ
ใช่ค่ะธรรมดา
มันก็เหมือนกางเกง
เอ่อ
อ๋อ
เขา
รองเท้าไปเลยใช่ไหม
เออไม่งั้นมัน
ทุกฮะมันเป็นกางเกงยีนแล้วเขาตัด เพื่อที่
อ๋อ
ตรงนี้ก็ต้องถูกับพื้นไหมคะเนี่ย
จะจะไม่ได้คูดกับ
เราก็ต้อง
ลำต้นขาเขาฮะ
เจ็บสิคะเจ็บไหมไม่เจ็บเลยนะฮะ
อ่า มันก็เหมือนกับกางเกงรองเท้าไปเลยอ่ะ
ถูกต้องครับเหมือนกางเกงรองเท้านะฮะ
อืม
จริงแล้วเราเราจะออกแบบให้เป็นให้นักนักนักกายภาพเขาจะออกแบบเป็นจะหาให้ตัดเป็นหนัง
แต่จริงๆเป็นเหมือนถุงใช่ไหม
อ่าผมเห็นด้วยกางเกงรองเท้า
ฮะฮะ กางเกงรองเท้า
โอ้
แล้วนี่บ้านของชาตรีอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
อ๋อหลังหลังตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้หลังตรงนี้ต้องพาไปนะลูก
ป่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาอาจารย์วิริยะเข้าไปดูหน่อยนะ
เพราะไอ้ตรงนี้ตรงโน่นน่ะคนตาบอดไม่รู้อ่ะลูก
<laughs> งั้นงั้นเดี๋ยวพาอาจารย์วิริยะไปนะคะ
อ่า
ค่ะอาจารย์
อ่ะ
พอบอกตรงนี้ตรงนู่นเนี่ยตาบอด
วิทยาไป เดี๋ยวเราดูที่ลูกเดินยังไง
ไม่รู้
ทำไงพาไป
อ่า อ่าโอ้
ครับอาจารย์รู้จักกับคุณพ่อชาตรีฮะนี่
อ๋อครับครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บ้านพักก็ลำบากหน่อยนะครับที่สภาพก็อาศัยเขาอยู่นะเป็น กระท่อมแล้วก็ฤดูหนาวจะลำบากมากครับอาจารย์มันมันช่องลมหนาวมันพัดเข้ามาเขาอยู่กันอยู่สี่คนนะฮะ
อืม อ่า อืม อ่า
เพราะว่ามีน้องชายเขาสองคนเป็นฝาแฝดฮะแล้วก็คุณแม่ก็ทอดทิ้งเขาไป
อืม
ไม่ไม่ทราบติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
อืมถ้าบ้านนี้
อืม
จะช่วย ลูกให้อยู่ได้ดีขึ้นนี่จะทำไงลูก เป็นไงเอาเสื่อมาปูดีขึ้นไหม
ใส่น้ำมัน
ก็ดี
ถ้าซื้อเสื่อน้ำมันมาใส่ให้ตรงเนี้ย
เออ
ก็ดี
เนาะเพราะว่าพื้นตรงนี้คือก็ทำเหมือนจากเอาไม้เอาไม้ไผ่มา
อ๋อก็ดี อืม แล้วลมจะได้
ฮะ
ทำอือฮึ
ไม่ เวลานอนจะได้ไม่หนาวเนาะ
ก็
อืม แล้ว บ้านก็น่าจะมีนั่นเนาะอาจารย์
ม
มี
เป็น
ี
ผ้ายางผ้าเยิงอะไร
ผ้า
ผ้าพับ
อืมผ้าพลาสติก
พลาสติก
อ่า
ไม่ให้ลมเข้าตามช่อง
อืมอืมในช่วงหน้าหนาว
หาฤดูหนาว
อืมต้องหาอะไรสร้างรายได้ให้คุณพ่อเนาะ
ชอบเลี้ยงปลาไหมคะ
อืม
ชอบเลี้ยงครับ
ชอบเนี่ยทำบ่อเลี้ยงปลานิลให้เอาไหม ชอบไหมคะอ่าเอา
เออ เออจริงๆเลี้ยงปลาก็ง่ายเหมือนกันนะ
นะฮะเลี้ยงปลาก็น่าจะง่าย
ง่ายค่ะปลานิลนะคะแล้วปลานิลโตง่ายมากแป๊บเดียวได้กิน
เออ
ฮะ
เลย
แล้วแล้วแล้วบ่อเลี้ยงปลานั่นเป็นของใคร
ของของเพื่อนบ้าน
เออ ถ้าคุณพ่อมีสักบ่อหนึ่งก็จะดีเนาะ
เขาบอกเขาอยากเลี้ยงปลา
ขุดขุดเอง
แล้วทำกระชังใช่ไหม
ไม่มีทุนใช่ไหมคะอืม
เออเราจะหาทุนให้นะ
แล้วมันมีต้องมีกระชังใช่ไหม
มีพลาสติกรองใช่ไหมฮะ
อืมต่อไปก็
น่าทดลองทำดูเนาะ
จริงเลี้ยงปลานี่ชาตรีเขาก็เลี้ยงได้เพราะว่าเพราะว่าเข
อืม
ให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยเออ
า ให้อาหาร ชาตรีอยากเลี้ยงปลาไหมครับ
อยากยัง
อืม
อ๋อ แล้วทุกวันนี้ชาตรีไม่ได้มีโอกาสทานปลาไหม
ก็มี
สิ่งที่ชาตรีทำอยู่ทุกๆวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างครับ
ก็
ตื่นเช้ามาทำอะไรลูก
ก็ผ่าน
อ๋อพับผ้า
พับผ้า
อ่า
อ๋อผ้าผ้า
ค่ะ
อ๋อพับผ้าขึ้นแล้วใครหุงข้าวครับลูก
เนี่ยน้องชายเห็นไหมใช่ไหม
ก็บางทีก็พ่อบางทีก็ผม
คุณผู้ชมคะและเช้าวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนั้นนะคะ ไปชมความสวยความงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะคะ โดยอาจารย์อุดมก็ยังเป็นคนที่จะพาเราไปอยู่ วันนี้อาจารย์จะพาเราไปที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็จะพาคณะไปเยี่ยมชม หมู่บ้านชาวจีนอพยพนะฮะมาจากประเทศจีนของกองพลที่
ค่ะ
เก้าสิบสาม ก๊กมินตั๋ง
อืม
ทางรัฐบาลไทยได้แต่งตั้งให้เป็นหมู่บ้านของ ทางมหากระทรวงมหาดไทยชื่อว่าหมู่บ้านรักไทยฮะแล้ววันนี้เราจะพาคณะไปขี่ล่อคนละตัวนะครับ
อืมค่ะ โอ้โห น่าสนใจ <laughs> เอาละค่ะ แต่ว่าตอนนี้จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย น้องเห็นเขามีการปลูกต้นไม้กันด้วย
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
ที่มองเห็นรอบสองข้างทางนี้จะเป็นแปลงเพาะปลูกต้นชาเป็นไร่ชาของชาวบ้านที่เขาทำเกษตรกรรมครับ
ค่ะ โอ้คือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ก็มีไร่ชาด้วย
ครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาชมได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านรักไทยกันก่อนค่ะ เชิญเลยค่ะ
มีการเลี้ยงฉลองตามประเพณีไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆในสมรภูมิในการสู้รบ การอยู่ดีกินดีถือว่าเป็นการบำรุงขวัญที่ผู้อพยพ สูญเสียส่วนมากจากการกับระเบิดที่ผกคที่เสียงปืนดังขึ้นทันทีส่วนกับระเบิดเป็นชนิดพลาสติก
เปิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเอามาดมเนาะ
ครับผมครับ
เออ
ต้องมองถ้ากินกินของชาติอยู่ตรงนี้
อืมกลิ่นหอมมันอยู่ตรงดมนี่แหละนะ
อ่าฮะขอบคุณครับ อ๋อ
เขาบอกว่า
ค่อยๆเปิด
จะทานชาให้อร่อยก็ต้องทานให้ถูกวิธีด้วย
ใช่คือต้องดมให้กลิ่นหอมจึงเกิดความอยาก จับใช่ไหม อ่าแล้วเราเอามือจับที่ไหนอ่ะ
อาจารย์นี่ฮะ
อ๋อจับตรงนี้นะ
อาจารย์มันไม่ใช่ล่อนะเป็นม้าอาจารย์
อาจารย์อาจจะเป็นมากฮะ
ถ้ากลัวตกก็กอดมันไว้เลย
ก่อนที่ตะวันลับขอบฟ้าไป
ทรงตัวได้ดีนะไอ้ balance
เพื่อเตรียมสู่อีกวันที่สดใส
นั่นแหละเขาเขาใช้เป็นไอ้อาชาบำบัด
อุปสรรคนั้นยังคงมีอีกมากมาย ขอจงมั่นใจและเดินต่อไปแม้ไม่มี มือเพื่อจับต้องแม้ไม่มี ขาเพื่อก้าวเดินแม้ไม่มี ดวงตามองเห็นแม้ไม่มี เสียงไม่ได้ยิน แต่หัวใจของฉันก็ยังสีแดง
ต้องมีชัยโยอ่ะ
ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป อาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว โปรดจงมั่นใจ
เห็นว่าอาจารย์อุดมนี่เกษียณ
และยิ้ม
ครับ
อายุแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นนี่อาจารย์ทำอะไรบ้างคะ
ครับเอิ่มก่อนหน้านั้นผมรับราชการเป็นครูฮะ
อืม
แต่ก็ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ชีวิตผมเนี่ยจะต้องพบปะกับ ผู้พิการมาตั้งแต่ผมเริ่มรับราชการเป็นครูอยู่ที่ โรงเรียน วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะ
อืมค่ะ
ผมไปอยู่ที่นั่นก็ไม่นานก็เห็นขอทาน เป็นโรคเรื้อนเนี่ยอยู่ที่เชิงบันไดนาคแล้วก็มีขันมีผู้คนให้สตังค์
ค่ะ
ผมก็เกิดความรู้สึก เอ่อเวทนาสงสารแล้วพอดีผมได้สอนลูกเขาฮะ แต่ผมก็คิดว่าถ้าให้สตังค์เขาทุกวันเขาคงช่วยตัวเองอะไรไม่ได้ฮะ
อือฮึ
ถ้าวันไหนฝนตกไม่มี นักท่องเที่ยวมาให้เงินเขาเขาคงลำบากแย่เลยนะฮะผมก็ก็เกิดอยากจะ คิดว่าทำยังไงจะช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้
ค่ะ
ก็แนะนำเขาให้ไปไปขายสลากลอตเตอรี่ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งฮะแต่ว่าช่วยได้แค่ที่ผมพบที่บันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะ
อืม
แต่จริงๆแล้วคนขอทานนี่เป็นการช่วยเขาให้ทำลายตัวเอง ผมก็ ตัดสินใจลาออกจากราชการนะฮะเป็นครูอยู่ที่ดอยสุเทพแค่สามปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเริ่มไปศึกษาดูงานด้วยทุนตัวเองที่ประเทศอินเดีย
อือฮึ
โดยเดินทางตั้งแต่อินเดียเนี่ยนะฮะไปที่เยอรมนีโดยทางบกนะฮะ ผ่าน ปากีสถานเนปาลอัฟกานิสถานอิหร่านผมไปได้งานทำเป็นเสมียนสถานทูตไทยประจำกรุง เตหะรานประเทศอิหร่านอยู่ปีหนึ่ง จนกระทั่งไปถึงตุรกีบูลแกเรียยูโกสลาเวีย และก็ออสเตรียเยอรมันนะ
ค่ะ
ผมพบปะผู้คนมากมายในโลกนี้ช่างแตกต่างราวกับฟ้ากับดินนะ ในยุโรปเนี่ยฮะผู้คนขอทานแทบไม่มีเลยผมก็แปลกใจ แต่ที่น่าสนใจคือประเทศไทยนี้เรามีข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ แต่ทำไมคนยากจน แล้วก็ต้องไปขอทานผมก็ สอบบรรจุอีกครั้งหนึ่งไปเป็นครูธรรมดาอยู่ที่หมู่บ้านโรคเรื้อนบ้านไตรสภาวคาม
ค่ะ
จังหวัด เชียงใหม่ที่อำเภอเชียงดาวนะ โรคเรื้อนเป็นร้อยร้อยครอบครัวแล้วนะฮะแต่บุตรเขาไม่ได้เจ็บป่วย พอผมสัมผัสกับผู้ป่วยโรคเรื้อนนี่แล้วก็ผู้คนขยะแขยง น่ากลัวมากน้ำเหลืองผู้ป่วยแต่จิตใจผม ไม่กลัวเพราะว่าผมเคยทำงานกับมูลนิธิองค์กรระหว่างประเทศของ เยอรมันทำการวิจัยโลหิตกับ ที่โรงพยาบาลแม่เคนเพราะโรคนี้ติดต่อได้ยากมาก
อือฮึ
แต่สิ่งที่น่าคิดว่าเราจะทำยังไงช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้ โดยเริ่มให้เขาเลิกการประกอบอาชีพแกะสลักไม้สักให้เขา เพาะปลูกให้เขายืมเงินไปในที่สุดเขาช่วยตัวเองได้เดี๋ยวนี้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีผู้ป่วยโรคเรื้อนหลงเหลืออยู่อีกแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์มีก็น้อยมากแล้วก็ไม่มีเจ็บป่วยเป็นหมู่บ้านหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจจากชาวต่างประเทศและชาวไทยว่าทำทำอย่างไรผู้พิการที่เป็นขอทาน
อือฮึ
สามารถช่วยเหลือตนเอง
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็ลาออกจากราชการอีกนะฮะโดยไปหาข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นเพราะว่า ผมสนใจว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะ สิ้นสุดลงทำไมคนญี่ปุ่นกับคนเยอรมันต้องพ่ายแพ้สงคราม แต่ประเทศชาติเขาเจริญรุ่งเรืองไป ก้าวหน้ากว่าไทยไปมากมาย
อืม
พอไปที่ญี่ปุ่นก็ไปรู้ความจริงว่าเพราะการศึกษาและความสามัคคีสิ่งนี้คนไทยต้องพึงตระหนักนะฮะความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญมากตัวชี้วัดหนึ่งระหว่างเครื่องมือที่ชาวบ้านเขา
ค่ะ
นิยมจะชี้วัดว่าประเทศนั้นเจริญมากมายเล็กน้อยขนาดไหนแล้วดูได้จาก เรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง
ค่ะ
การกีฬา
ค่ะ
ดูว่าการแข่งขัน โอลิมปิกที่ผ่านมานะทุกครั้งสี่ปีครั้งนะไทยได้เหรียญทองเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น
อือฮึ
นี่ก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่าการพัฒนาไทยเราเข้าไปสู่ระดับที่สากลแล้ว
ค่ะ
อีกตัวชี้วัดหนึ่งดูจากคนพิการนะฮะว่า เราได้ช่วยเหลือคนพิการด้านการศึกษาและชีวิตคนมาอยู่ไทยก็ไม่ได้น้อยหน้า
อือฮึ
ถึงถึงทุกวันนี้เราต้องต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ท่านเป็นประธานมูลนิธิแล้วปัจจุบันนี้ท่านเป็น
ค่ะ
อาจารย์สอนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ท่านเป็นศาสตราจารย์คนหนึ่งที่บุกเบิกงานด้านการคนพิการนะฮะแล้วท่านมีมองการไกลมากถ้าผมกล่าวขอบพระคุณแทนคนพิการทั้งประเทศว่าท่านได้บุกเบิกศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจังหวัดนี้โอ้ยไกลเดินทางมาก็เมารถเมาเรือมาค่อนข้างจะจะลำบากนะจนเขามีคำบังเพยว่า ใครถ้ามาแม่ฮ่องสอนแล้ว มาครั้งแรกเนี่ยก็มา แบบมาเที่ยวถ้ามาอีกครั้งหรือสองครั้งนะมันบ้าไปเลยนะมันยากมากนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
พอมาถึงแล้วเป็นท้องถิ่นยุทธกันดาร
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเป็นชาวไทยภูเขาอยู่กันอย่างลำบากยากแค้นแล้วยิ่งโดยเฉพาะยิ่งผู้พิการนี่ถ้าค่อนข้างจะไม่มีใครเข้าไปดูแล
ค่ะ
แต่พอมีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยหน้าที่และบทบาทเราจะต้องไปค้นหาผู้ป่วย ผู้พิการผู้
อือฮึ
ด้อยโอกาสตามชุมชน คณะครูผมนี่ได้เดินทางไป ทุกพื้นที่
อือฮึ
เอ็กซเรย์ไปทุกตารางนิ้วของ ตำบลอำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
หลังจากที่อาจารย์ก็ลาออกจากการเป็นครูมาถึงสองครั้งตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณอายุนี่อาจารย์ทำอะไรคะ
ครับ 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 ครับตำแหน่งสุดท้ายที่ผมเกษียณอายุนี้ผมรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ก็ได้รับคำแนะนำจาก ผู้อำนวยการประหยัดทรงคำผู้อำนวยการศูนย์เขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่แม่ฮ่องสอนมีตำแหน่งว่าง
ค่ะ ตอนที่อยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษแม่ฮ่องสอนนี่อยู่มากี่ปีคะ
ครับ แปดปีแล้วครับ
แปดปีโอ้โห
ครับ
ทำอะไรบ้างคะช่วงนั้น
ศูนย์แม่ฮ่องสอนนะฮะโดยบทบาทและหน้าที่นี่จะต้องหนึ่งฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ
ค่ะ
เตรียมความพร้อมผู้พิการเพื่อส่งต่อนะฮะ
ค่ะ
แล้วค้นหาผู้พิการ ซึ่งขณะนี้ครูได้รายงานถึง
อืม
หนูชาตรีแล้วคณะจะได้ติดตามเด็กคนนี้ในโอกาสต่อไปนะครับ
อือฮึ ค่ะ ก็คือหมายความว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าด้วยภูมิประเทศเองก็ค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นอย่างเคสของน้องชาตรีที่อาจารย์พาเราไปพบน้องชาตรีโหกว่าที่เราจะเข้าไปถึงน้องเขานี่ก็ลำบาก
ครับ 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 ฮะ ฮะ
เคสนี้นี่อาจารย์ไปเจอได้ยังไงคะ
อืม ครับอืมโดยบทบาทและหน้าที่ศูนย์จะต้อง
อือฮึ
สำรวจ ผู้พิการตามหมู่บ้านแบบเอ็กซเรย์นะฮะแล้วก็คณะครูก็รายงานว่า
ค่ะ
ครอบครัวคุณชาตรีนะรู้สึกจะ ลำบากมากเพราะพี่น้องมีด้วยกันอยู่สามคนน้องเขาเป็นฝาแฝดนะฮะ
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ศูนย์นี่คือเข้าไปเจอเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มารายงานให้แล้วครอบครัวเขาก็ไม่มีรายได้อะไรเป็นหลักแหล่งเพราะว่ารับจ้างไปวันหาเช้ากินค่ำ
ค่ะ อือฮึ
ชาตรีเองก็ โดดเดี่ยวนะฮะเวลาน้องไปโรงเรียนแล้วก็พ่อไปทำงานเขาก็อยู่ทอดทิ้งอยู่ในหุบเขาเดินไปก็ยากลำบากมากที่บ้านเขาอยู่ค่อนข้างจะถือว่ายากจนมากที่สุดเลยฮะที่พบเห็นฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อย่างตอนนี้อาจารย์มองว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างน้องชาตรียังไงบ้าง
ครับก็จะให้โอกาสเขานะเพราะว่าโดยบทบาทของสิทธิความเสมอภาคของผู้พิการก็ควรจะ
อืม
มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะฮะเราก็จะให้เขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนปกติเพราะตั้งแต่ช่วงล่างเขาเนี่ยไม่มีแต่ช่วงข้างบนนี่ปกติทุกอย่างเขาช่วยตัวเองได้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
สมองเขาดีก็จะเข้าเรียนที่ศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอนเป็นโรงเรียนประจำในระดับประถมต้น แล้วระดับมัธยมสูงหรือมัธมัธปริญญาตรีเราก็จะคิดหาทางช่วยโดยเฉพาะยิ่งจะหาผู้อุปถัมภ์ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทในต่างประเทศที่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้อาจารย์เกษียณแล้ว
ฮะ
ชีวิตหลังจากนี้ต่อไปอาจารย์วางเป้าหมายกับชีวิตไว้ยังไงบ้าง
ครับ ครับตอนนี้ก็เพิ่งอายุหนึ่งขวบเพราะหกสิบมัน
<laughs> เหมือนเริ่มเริ่มใหม่ตอนนั้นผ่านไปแล้ว <laughs> ค่ะ
มันมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะฮะแล้วก็ คิดว่าอยากจะมีชีวิตอยู่อีกประมาณสามสิบปีก็จะเก้าสิบปีนะจะพยายามรักษาสุขภาพแล้วก็ทุกลมหายใจเข้าออกจะอุทิศชีวิตให้กับผู้พิการในประเทศไทยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเดินทางรอบโลกนะฮะโดยไปพบปะกับผู้คนองค์กรระหว่างประเทศและแนะนำให้เขา สนใจด้านการ จัดการศึกษาให้ผู้พิการเพื่อให้เขามีโอกาสที่จะ แสวงหาการชีวิตที่ดีกว่า เยี่ยมกว่าชนปกติทั่วไปแล้วช่วยตัวเองได้ในที่สุดนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
อือฮึ ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือ
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่วันนี้เรามารู้จักเขานะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตในวัยทำงานของเขาจะเกษียณอายุแล้ว แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ทุ่มเทในการที่จะเป็นผู้ให้กับหลายๆคน โดยเฉพาะอย่างเช่น เอ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคนพิการนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าการให้นั้นไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ให้ไปแล้วเขาจะไม่ได้รับผลกลับมานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับกลับมานั้นก็คือความสุขทางใจที่ทำให้เขาสามารถที่จะยิ้มสู้กับชีวิตตรงนี้ได้นะคะ เราได้เห็นชีวิตของอาจารย์อุดมนะคะ ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อผู้พิการ อาจารย์วิริยะเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับทำให้ผมนึกถึงมิสเจนนี่คอฟิลและ ซิสเตอร์โรสมัวนะฮะผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอุทิศตนช่วยเหลือคนตาบอดตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดช่วยคนตาบอดได้มีการศึกษา
ค่ะ
ผมตาบอดใหม่ๆก็ไม่รู้ว่า จะ ทำยังไงกับชีวิตนะครับท่านก็ให้กำลังใจให้เชื่อในศักยภาพตัวเองให้ผมได้รับการศึกษาจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าต่อไป คนพิการในแม่ฮ่องสอนต้องนึกถึงอาจารย์อุดมว่าเป็นคนที่ ทุ่มเทอุทิศตนให้กับคนพิการในแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้คนพิการในแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับ ได้รับการศึกษาพัฒนาตนเองจนมีงานทำเหมือนกับคนอื่นผมเชื่อว่าคนพิการต้องนึกถึงอาจารย์อุดมเหมือนอย่างที่ผมนึกถึง
ค่ะ และคุณมณีล่ะคะ
ก็ประทับใจอาจารย์อุดมชัยมงคลนะคะ ที่ได้ร่วมจัดตั้งมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการสาขาแม่ฮ่องสอนขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โดยการระดม ทุนเนี่ยจากต่างประเทศนะคะมาช่วยเหลือเด็กพิการที่นี่นะคะอย่างได้อย่างมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นท่านทุ่มเทมากอย่างนี้นะคะก็เลยอยากเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยได้มาสนับสนุนโครงการดีๆของอาจารย์อุดมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มให้กับผู้พิการได้นะคะ อย่างที่คุณมณีได้บอกไว้นะคะว่าช่วยกันสนับสนุนโครงการหรือว่ากิจกรรมดีๆของอาจารย์อุดมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเข้ามาได้ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์อุดมไม่เพียงแค่ทำให้ผู้พิการนั้นยิ้มได้ แต่ว่ายังทำให้ทีมงานยิ้มสู้ของเรายิ้มได้ตลอดการเดินทางเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยจากการฝ่าฟันมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง แต่ก็รู้สึกคุ้มค่าค่ะ ที่ได้รู้จักบุคคลทรงคุณค่าอย่างอาจารย์อุดมชัยมงคลนั่นเองนะคะ ตอนนี้จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่สุดเขตแดนสยามแล้ว แต่ว่าเรื่องราวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ค่ะ กลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยิ้ม สู้